ในส่วนของความรู้ตำแหน่งของนักทรัพยากรบุคคลก็ได้ไป search คู่มือของสำนักงานกพ.ที่อัปโหลดไว้ในเว็บไซต์นะคะ เนื้อหาที่ใช้ออกสอบเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานเท่านั้นค่ะ ในส่วนของการทำงานจริงมีกฎระเบียบมากมายนะคะที่ต้องศึกษาเพิ่มเติม ค่ะ ชื่อนางสาวอารีรัตน์ ตันมา นักทรัพยากรบุคคลจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรีค่ะ ค่ะจบการศึกษาจากคณะวิทยาศาสตร์สาขาวิชาวัสดุศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ จบตอนปี 63 ค่ะ ตอนจบออกมาได้เกียรตินิยมอันดับ 2 ค่ะ ตอนใกล้จะจบอะค่ะเป็นช่วงที่โควิดระบาดพอดี พอจบก็เลยตัดสินใจกลับบ้านค่ะที่จังหวัดแพร่ ประจวบกับตอนนั้นนะคะ มีโครงการ U2T 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัยเข้ามาพอดีค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสร่วมงานกับทางโครงการ ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่ค่ะ ตอนนั้นเป็นสัญญาจ้าง 11 เดือนนะคะ ก็ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานตำบล ก็จะดูแลในเรื่องของเอกสารราชการ การจัดประชุม การจัดงานมหกรรมต่างๆ ค่ะ พอหมดสัญญาใช่ไหมคะ ตอนนั้นก็ว่างงานพอดีค่ะ แล้วก็ที่บ้านก็อยากให้สอบรับราชการพอดี แล้วตอนนั้นก็เห็นประกาศของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ที่เปิดรับสมัครทั้งภาคกภาคขอทีเดียวเลย แล้วก็ในตำแหน่งของนักทรัพยากรบุคคลนะคะ ก็เปิดโอกาสให้ป.ตรีทุกสาขาสามารถสมัครสอบได้ ก็เลยตัดสินใจสมัครสอบนะคะแล้วก็เป็นสนามแรกที่สอบด้วยค่ะ ค่ะสำหรับเทคนิคในการอ่านหนังสือสอบนะคะ ก็อย่างแรกเลยก็คือไปดูเนื้อหาที่ใช้ในออกสอบค่ะ ตอนนั้นก็จะมี part ของกฎหมายใช่ไหมคะ กฎหมายก็ได้มีการลงติวกับสถาบันติวค่ะ เพราะว่าไม่ได้จบกฎหมายมาโดยตรงค่ะ เพราะว่าอ่านเองก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ค่ะ พอติวเสร็จใช่ไหมคะ ก็กลับไปอ่านพรบฉบับเต็มทุกตัวที่ใช้ในการสอบค่ะ แล้วก็พยายามจำให้ได้มากที่สุดค่ะ ในส่วนของความรู้ตำแหน่งของนักทรัพยากรบุคคลนะคะ ตอนนั้นก็ได้ไป search คู่มือของสำนักงานกพ.ที่อัปโหลดไว้ในเว็บไซต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในส่วนของการบรรจุแต่งตั้ง การบริหารกำลังคนคุณภาพ แล้วก็การบริหารผลปฏิบัติราชการ รวมถึงการกำหนดตำแหน่ง แล้วก็การประเมินค่างานค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างไฟล์ที่อัปโหลดมาจากสำนักงานกพ.นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ได้มีซื้อหนังสือ PDF จากแฟนเพจใน Facebook ค่ะ ที่เขาทำเกี่ยวกับความรู้ของนักทรัพยากรบุคคลมาอ่านเพิ่มเติมค่ะ ก็จำได้ว่าตอนนั้นอ่านหนังสือจากหลายสำนักงานมากค่ะ ค่ะ คะแนนก็ออกมาเป็นที่ค่อนข้างน่าพอใจค่ะ ภาคกได้ 148 คะแนนค่ะ ส่วนภาคขได้ 177 คะแนน แล้วก็ภาคคได้ 98 คะแนนค่ะ ค่ะคิดว่าเนื้อหาที่ใช้ออกสอบอะค่ะเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานเท่านั้นค่ะในส่วนของการทำงานจริงนะคะมีกฎระเบียบมากมายเลยค่ะที่ต้องศึกษาเพิ่มเติมพอทำงานไปใช่ไหมคะก็จะมีระเบียบออกมาใหม่ๆเรื่อยๆซึ่งทำให้เราต้องอัปเดตแล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมปัจจุบันนะคะก็รับผิดชอบในส่วนของการเลื่อนวิทยาฐานะของครูค่ะหรือว่าว21ค่ะแต่ตอนนี้นะคะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านค่ะงานบุคคลนะคะก็เป็นส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่เป็นคนดำเนินการแทนค่ะตอนนี้ก็ปฏิบัติงานในกลุ่มของลูกเสือยุวกาชาดแล้วก็กิจการนักเรียนค่ะ บรรยากาศในที่ทำงานนะคะพี่ๆในสำนักงานนะคะเป็นกันเองมากแล้วก็น่ารักมากในแผนกก็จะมีพี่ที่คอยสอนงานตลอดคอยให้คำปรึกษาแล้วก็คำแนะนำในการทำงานค่ะเพราะว่าเราก็ใหม่มากประสบการณ์ก็ยังน้อยค่ะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะคะจะทำงานร่วมกับครูแล้วก็นักเรียนเป็นส่วนใหญ่ค่ะก็จะมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายเลยค่ะอย่างเช่นวันครูแล้วก็วันเด็กที่ผ่านมานะคะก็สนุกมากค่ะที่ได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างค่ะ ค่ะก็อยากให้ตั้งใจนะคะแล้วก็พยายามให้ถึงที่สุดค่ะแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนตั้งแต่เริ่มเลยค่ะแล้วก็ระหว่างทางก็อาจจะมีท้อบ้างแต่อยากให้คิดว่ายังมีคนที่รอดูความสำเร็จของเราอยู่ค่ะสำหรับคนที่เตรียมตัวสอบอยู่แล้วก็มีเวลาว่างอยากจะให้ plan การอ่านหนังสือแต่ละวันไว้เลยแล้วก็ช่วงใกล้สอบก็ให้เหลือเวลาไว้ทบทวนการอ่านหนังสือทบทวนเนื้อหาเดิมค่ะคิดว่าถ้าทำได้ตาม plan ที่ตั้งไว้นะคะก็จะสำเร็จแล้วก็สอบติดได้อย่างแน่นอนค่ะ